ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ ก็ได้มาเปิดราคาควายให้อ้ายชายเพิ่น อ้ายครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี ผ่านสื่อจักหน่อย อ้ายอยู่ไส แนะนำผ่านสื่อจักหน่อยครับผม อยู่บ้านใด
อยู่บ้านนกเขาทองครับ
บ้านนกเขาทองนะครับเด้อ ชื่อหยังครับผม
ชื่อนบครับ
ชื่อนบนะครับเด้อ ฮ้อยนบครับผมนะครับ มื้อนี้นะครับ ฮ้อยนบนั่นเป็นเจ้าของควายครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวมาเปิดราคาควายอ้ายชายเพิ่นนะครับ แต่อ้ายลาวให้สิทธิ์วิทย์ภูเขียวให้เป็นผู้ขายให้ครับผมนะครับ จับเชิดหน้าขึ้นพี่ จับเชิดหน้าขึ้นคือเก่านะครับ ควายตัวนี้นะครับ ความสูงนะครับ วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี้นะครับ ได้ 139 40 ครับผมนะครับ แต่ตีประกันต่ำๆไว้ที่ 138 พอครับผมนะครับ 138 นะครับ ม่านท้องอยู่ 4 เดือนแล้วครับผมนะครับ ท้องเบิ้มพันล้านนะครับ ท้องลูกชายของเบิ้มพันล้านด้วยครับเด้อนะครับ บ่แม่นท้องเบิ้มพันล้าน จับยกขึ้นพี่ จับยกขึ้น จับยกชี้เชิญยังงามครับผมนะครับ ท้องอยู่ 8 เดือนครับผม ท้องอยู่ 8 เดือน โอ้ ท้องอยู่ 5 เดือนนะพี่เนาะ 4-5 เดือนครับผมนะครับ จับทีเออนะครับ หน้าเขาดีครับผมนะครับ กกเขาใหญ่ ควายหน้าหวานคมครับผมนะครับ บ่มีตำหนิครับผมนะครับ บ่มีตำหนิ เดี๋ยววิทย์ภูเขียวสิเบิ่งรอบตัวจักหน้อยนะครับ ประกอบการตัดสินใจ เดี๋ยววิทย์ภูเขียวสิมาแจ้งราคาทีหลังครับผมนะครับ ควายตัวยังซี่ ราคายังซี่ วิทย์ภูเขียวว่าสมเหตุสมผลครับผมนะครับ พร้อมท้องเขาอยู่ 4-5 เดือนแล้วครับผมนะครับ พร้อมท้องอยู่ 4-5 เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยววิทย์ภูเขียวสิตรวจสอบเบิ่งหางจักหน่อยครับผมนะครับ ส่วนหางเขานี่ครับผมนะครับ สิมีแซมอยู่นิดหน่อยนะครับเด้อ สิมีแซมอยู่ มันบ่แม่นควายหางดอกครับผมนะครับ แค่เป็นควายหางขาวแซมนิดหน่อยครับผมนะครับ ถ้าผู้ใดบ่ตีตำหนินะครับ ควายตัวนี้เป็นควายตัวลึกยาวช่วงดีนะครับ ช่วงดี ลำตัวดี ความสูงของเขาอยู่ที่ 140 ประกันไว้ที่ 138 พอครับผมนะครับ นะครับ เว้ามาพอสมควรแล้วครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวใส่ราคาให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณานำกันครับผมนะครับ สำหรับควายตัวนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา 90,000 นะครับ 5,000 บาทครับผมนะครับ สำหรับผู้ใดเห็นสินค้าเฮาแล้วนะครับ ถืกตาต้องใจผู้ใดแล้วก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ที่เบอร์ 094 972 7595 ครับผมนะครับ บ้า มาเป็นตาฮักตึกไว้หน่อยตัวนี้ บ่แม่นลูกมันเด้อครับเด้อนะครับ ควายอยู่คอกใกล้ๆกันครับผมนะครับ ตัวนี้เป็นควายแม่ม่านครับผมนะครับ ควายแม่ม่าน ควายเดี่ยว วิทย์ภูเขียวเปิดมื้อนี้สำหรับแม่เดี่ยวครับผม ม่านท้องครับผมนะครับ ม่านลูกชายของเบิ้มพันล้านครับผมนะครับ หน้าเขานี่ โอ้ ดีครับผมนะครับ ควายหน้าเขาดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวฝากไว้ได้เด้อครับเด้อนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ